มาแล้วตัวมาแล้วตัว มาแล้วตัวครับนี่ ของแท้ครับของแท้ครับ ใส่พอสวยปันไหนครับ แน่แน่แน่โอ้ย ไปครับ ครับ จังหวัดนะครับอำเภอออนปันหลานนะครับ แรก เอาเราบนลังนี่ โอ้ <laughs> ปากกาหน่อยครับพี่น้องปากกาหน่อยครับ โอ้ ล้างต่อไปครับล้างต่อไปครับมาดิ โอ้ โอ้ปลาขาวครับปลาขาว ตัวเล็กหน่อยเหรอ
ใส่โล อีกจักห้าปีข้างหน้าได้อยู่ดอกโลหนึ่ง
ของแท้ของแท้
แล้ว
โอ้ โอ้ ของแท้ครับของแท้ เอาละครับจับจูดเอาละครับมานี่
โอ้
โอ้มันตอดซื่อๆครับว่ามันถือกี่เดียวดิ
ปอดแห้งเนาะ
นะครับพี่น้องครับมาลุ้นกันครับ โอ้ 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 มาแล้วตัวมาแล้วตัว มาแล้วตัวครับนี่ ของแท้ครับของแท้ครับ ใส่พอสวยปันไหนครับ แน่แน่แน่โอ้ย ไปครับ มีอยู่หนึ่งแต้มนะครับ มาแล้ว ปลาเยอะไปดีปลาเยอะ ปลา แม่งพูดหมดละ ถึงไง นี่ครับพี่น้องอะไรนี่ครับ เอาเอาเอา เอาอีกแล้วครับโอ้ยปากกาครับปากกา เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วครับ สวยครับ มาครับพี่น้องครับบัดนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเที่ยงนะครับ พี่น้อง พักเที่ยงนะครับพักเที่ยงครับ มื้อนี้เมนูนะครับ อ่อมปลาหลาดนะครับ ผม อ่อมปลาหลาดโดยจับจูดสตูดิโอนะครับ ผม นะครับปิ้งปลากานะครับ พี่น้องครับ
สูตรมั่วสูตรมั่ว
สุดมั่ว <laughs> เมนูเด็ดครับพี่น้องมาครับพี่น้องกินข้าวปลากันครับ ตอนนั้นไอ้ก้องกาฬสินธุ์นะครับ ผม คนดังครับ คนดัง ดังไฟครับดัง <laughs> นี่ครับเตรียมเครื่องเรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับ สำหรับปลาหลาดเท่านะครับ พี่น้องหรือปลาปลากระทิงนะครับ เตรียมเครื่องคั่วมาเรียบร้อยครับมื้อนี้ครับ พี่น้อง เมนูเด็ดครับ เมนูเด็ด ฝากไว้พี่น้องกดติดตามกด subscribe พร้อมนะครับพี่น้องครับ มือนี้นะครับพี่น้องครับ
ได้หลายกดได้หลาย
กดได้ไลค์มาสั่นครับเป็นมา
เห็นแล้วก็ต้องอย่าเฝ้าเบิ่งกดเลย
<laughs>
ลูกโดดใหญ่ครับลูกโดดเลย
ครับตำมะคั่วปีนะพี่น้องครับอีกเมนูหนึ่งนะครับพี่น้อง ตำทั่วปีปิ้งปลากานะครับออมปลาหลาดนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดสะดวกมื้อนี้ก็ นำมานะครับพี่น้องครับ สวัสดีด้วย
เป็นคนดังอ่ะดอก
คนดังครับคนเป็นคนดังครับไอ้ก้องกระสิน
ใครอยากเห็นคนดังมาทางนี้เด้อ
วิชาลูกเสือนะครับวิชาลูกเสือ คนดัง ตะเกามองนี้แป้นตะเกานั่งหลินใส่แจ้นี่
นั่งเรียนยังก่อน
นั่งหลินมาเมาอยู่แจ้นี่แล้วตะเกา
นะครับแต่การกับไฟห้องกับลูกแล้วนะครับมาส่วนนี้นะครับ
ไอ้กล้องกระทินเพิ่นก็
ตอนนี้ไฟห้องกับได้เต็มที่แล้วครับ
ตั้งกองไทยกันครับพี่น้อง
ครัวตามกระเยิม
<laughs> ออมปลาแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บรสพี่น้องมัน
มันมี มันมีอันนี้มาเห็นเนี่ยมันเลย
อันนี้
คือตามก่อนเตา
ห่วย บ่มีแล้ว
มีไหม
ด้วนฟื้นแล้วครับ
มีไงทำเลย
ก้อนเสา บ่มีเกียงเนาะ
เอาใหม่สิเกียงสองสามมันก็ได้ ว้าย
วันนี้ดิไม่ไผ่นี่ดิ
นี่สี่แบบนี้ มีไงอยู่บ่มี
บ่ใหญ่ปานใดอ้าย อ้อหมดขึ้นละบาดนี่ หมดขึ้นมีดละบาดนี่
หวานคักเนื้อปลา โอ้ยใครเข้าใจ
ช่วงนี้ไอ้ตรงกำลัง คั่วปลากาจิปิ้งนะครับพี่น้องครับ ปิ้งปลากาครับ อีกเมนูหนึ่งนะครับพี่น้อง
ไปทีอย่างเดียวได้เก็บบ่ออกเลย
ลาจังแซ่บ
กินเบิดบ่เลย
บ่รู้เหลือกินยังว่าอิ่มเนาะ
ปลาสะแงงใหม่หนึ่งเนาะ ปลานี่ใหม่หนึ่ง
เดี๋ยวแต่อ่านเด้อันนึง ให้ผมหลับตัดมาไม่ค่อย
มื้อนี้มาอาศัยส่องใหญ่เพิ่นได้มื้อนี้
อาศัยไอ้
มีแต่ช่องใหญ่ๆเพิ่นนะ
ไอ้ซองไอ้กล้องกระสินนะครับผม อาศัยซองเพิ่นครับมื้อนี้ กล้องใหญ่แต่ยังบ่ผ่านกดนะครับ พี่น้องครับ <laughs> ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกด subscribe นำด้วยครับพี่น้องครับ
เอาใหม่ก็คือฟันใหม่วันนี้ครับเ
เอ๊ะแล้วนะขีดหนึ่ง
มาครับพี่น้องมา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 บัดนี้ครับ กำลัง
ฟังคุณ
เดือดครับกำลังเดือดกำลังเดือดครับกำลังเดือด เจ้าน้ำสองเดือดแล้วครับ <laughs> จับจูด <laughs> เข้มครับเข้มเข้ม ไม่ได้
แซ่บ
นี่ครับเมนูเด็ดนะครับ
เอาเลยได้เดี๋ยวปิ่งปลาเขาเดียว
ปิ้งปลานะครับ
ส้มปูส้มปุ๋ยนะ
แซ่บหรือเปล่าแซ่บหรือเปล่า ให้ผมชิมเหมือนกันนะ
เดี๋ยวคุณแห้งแล้วมันจะขวบ ไปทางขวบไปเอียงมันบอกเอียงทาง
มันเปื่อยมั้ง
โอ้ยเอาปลาแดกพิษขวดอะมั้งให้นะแม่
โอ้เข่าท่าเข่าท่าเข่าท่า
สงสัยเอาปลาแดกพิษขวดให้ด้วยนี่
บ่ผิดละ เอาข้าวคั่วใส่ก็โอเคแล้วนี่
ไปเลยดิ
ดิโป่งใส่อีกใส่หน่อยโพด บ่คนบ่คน
ครับพี่น้องแฟนครับนะครับมากินข้าวปลานั่นกันนะครับเนาะตอนนี้ก็ ปิ้งปลาเฮากับไก่ที่ โอเคแล้วนะครับเนาะ กับบรรยากาศบ้านๆครับผมควรกับพ่อของนั้นพี่น้องเอ้ย มาเนี่ยก็กระพานแก้มกระพานโตนะครับเนาะ ครับพี่น้องแฟนครับต้นกองกาฬสินธุ์สุภูสุคนก็อย่าลืมนะครับเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ อ่าทั้งสองสองคนนะครับเนาะว่าจะเป็นจับจูดสตูดิโอบ้านนานะครับกับอิสานแฟนคลับ channel นะครับเนาะ ช่วยกันนะครับเนาะพี่น้องสนับสนุนกันนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับ ทุกช่องนะครับผม บริษัทในกดติดตามกับกดติดตามนะครับเนาะนะครับทั้งสามช่องเลยนะครับ พี่น้องเสียบๆนะครับเนาะทางกรุงเทพกรุงไทยนะครับ อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดนะครับผม กินกระเทียมกันทีนี้ จวดพี่น้องจวด โอ้ควนหลายครับ นะครับ
แซ่บๆแล้วครับพี่น้องครับมือนี้ แซ่บๆครับปิ้งปลา โอ้ครับโอ้ย
ไปแห้งครับ
โดยกล้องกระสินนะครับผม กำลังได้ทีครับพี่น้องกำลังได้ทีครับ
คนคนคน
<laughs> มาครับพี่น้องมามากินข้าวปลาเหมือนกันนะครับเด้อ มื้อนี้นะครับ วันเสาร์นะครับ พี่น้องครับ วันพักผ่อนนะครับ พี่น้อง
แต่เราไม่พักผ่อน
<laughs>
มาให้คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ ว่าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศครับประเทศลาวอยู่อเมริกานะครับหัวเบิ่งกันได้นะครับผม
ครับกับบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับพี่น้องครับ
แล้ว
มาครับพี่น้องครับเมนูเด็ดครับบาดนี้ ตำทั่วครับพี่น้องตำทั่ว
ตัวหยัง
ทั่วปีครับพี่น้องโมเมนทั่วเดือนนะครับเด้อ ทั่วปีครับ
เป็นหยังเขาเอิ้นทั่วปี
ปีละเดือนนะพี่น้องเนาะ
ปลูกมาครบปีจังออกหมาก แม่นบ่วะ
แม่น
ได้กินปีละเทื่อ แม่นบ่
แม่นครับแม่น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 
ทั่วปีเนาะ
ลองมึงนะครับเด้อ
เร็ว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 หิวข้าวหิวข้าว
โอ้
นะครับตอนนี้ก็
มาครับพี่น้องครับ
ตำหมักถั่วมาแล้วนะครับเนาะ ปลาปลานั่นกันแซ่บๆพี่น้องมาเนี่ย
ตำถั่วนะพี่น้องครับ
ครับ
โอ้
จวดจวดพี่น้องจวดจวดครับปิ้งปิ้งปลานะครับเนาะจวดนะครับอันนี้คือออมปลาหลาดนะครับ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
แซ่บๆพี่น้องนะครับมาพานโต่งนะครับ
มาพี่น้องครับแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องครับบัดนี้
นี่ครับ คือบรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศ
บรรยากาศทางไปนะครับพี่น้อง
ของแท้นะครับเนาะครับผม
ครับ น้ำโคลนเบิ่มๆนะพี่น้อง
จวดครับผม
มาเด้อกินข้าวน้ำมันครับพี่น้อง
มาครับพี่น้องมาครับบัดนี้ แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องครับ เหนียวนอนครับ
ว่าจะตากแดดสิ
มาจวด
นี่นี่ ตั้งผม แซ่บแซ่บแซ่บทำอะไร กินลงไป โอ้ โอ้
ฮอด ฮอดนะเพิ่ม
มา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  ครับ แต่จะเริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับ อ่าช่องกองกาฬสินธุ์นะครับ จับจูดสตูดิโอบ้านนาแล้วก็อิสานแฟนคลับ channel นะครับเนาะวันนี้พากันมา หากินข้าวปลาพี่น้อง ครับอาหารแบบบ้านๆเฮานี่นะครับ มาเจอกันนะครับผม
ทำยังไงเพื่อพี่เพื่อน้องกันนะ ทำไมออมมากเนาะ ออมมากนะครับ สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดครับ ครับพี่น้องแซ่บๆกันครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เรียนเยอะนะครับเราก็ร่างมาจากพี่น้องเราบรรยากาศ การกินกับปลาเป็น ใจมาเป็นไงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกับติดตามครับ ลาก่อนครับ ครับ
มาครับพี่น้องครับบัดนี้หลังจากเราจะกินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับ บัดนี้ก็ มาลุ้นกันต่อครับมาตกปลาต่อครับพี่น้องครับรอบบ่ายครับพี่น้องครับ สิมาหรือบ่มาอย่างไรเอาไปลุ้นไปชมน้ำกันครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับ โอ้ห่อนขนาดครับพี่น้องเลย โอ้ปลาเป่าตัวครับ เป่าครับ มาอีกหนึ่งตัวแล้วครับพี่น้องครับข้างด้านหลังครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ไปสวยๆครับพี่น้อง ปลาบูครับพี่น้องปลาบูครับ ยังไงนะครับพี่น้อง นี่ ของแท้ครับของแท้ เอาจังสี่แล้วกันเนาะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวช่วงค่ำๆนะครับ เอาสรุปผลงานกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าได้หน่อยได้หลายส่ำใดนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าปลาส่วนหนึ่งกับที่กินตอนเที่ยงนะครับแล้วก็กับออมเนี่ยเนาะครับ พี่น้องครับตอน ในตอนเที่ยงนะครับ พี่น้องครับ เหลือ แล้วแรงซ้ำหน่อยหลายส่ำใดก็จังไปลุ้นไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนสรุปผลงานนะครับ พี่น้องประมาณจัก ห้าโมงกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ จะไปเบิ่งผลงานกันครับ ว่าเหลือปลาส่ำใดนะครับ เอาแล้วเนาะครับพี่น้องครับขณะนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาเศษๆนะครับ ผมพอประมาณนะครับ จะเป็นคำคอย เอามาสรุปผลงานกันนะครับ พี่น้องครับ หลังกินข้าวเที่ยงแล้วนะครับ ผม เป็นจังไดนะครับได้พอแล้วแรงบ่นะครับ พี่น้องครับ นี่นี่นี่ครับ พี่น้องปลาเข้านะครับ โอ้มันนี่ครับนี่ครับพี่น้อง นี่เลยครับ เป็นปลาบูนะพี่น้องเนาะ ปลาบูปลากานะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ปลาบูปลากานะครับ ปลาหลาดก็มีได้พี่น้องครับ ปลาหลาดก็มีอยู่ครับนี่ครับ ปลาหลาดนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ นี่ที่สวยงามๆนะครับปลาหลาด ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ไอ้ไอ้ไส้ยิ่งสุขุสุขคนนะครับ พี่น้องครับ ฝาก กดติดตามกด subscribe ให้ลูกหลานนำเด้อครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ